สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการพับกลีบผกามาศนะคะ อ่าก็จะมีลักษณะนี้นะคะ เหมือนกลีบยกนมนะคะ แต่ว่าใช้เทคนิคดันกลีบให้อ่ามีความพองนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาพับนิ้วบายศรีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรานำใบตองนะคะ มาสวมแล้วก็ ยกนิ้วนะคะ โดยใช้เทคนิคนำนิ้วชี้ของเรานะคะ ดันให้กลีบพองออกไปด้านข้างนะคะ อ่า นี่นะคะ พยายามใช้นิ้วชี้ของเรานะคะ บังคับกลีบให้มีความพองออกมาด้านข้างนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ อ่าแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้ของเราดันออกไปนะคะ ก็จะได้มีลักษณะ ตัวกลีบมีความพองแล้วก็ขยายออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากการพับรูปบายศรีนะคะ รูปบายศรีมันจะแนบ แนบไปด้านข้างอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าการพับกลีบผกามาศนะคะ จะใช้นิ้วชี้ของเราบังคับ ตัวใบตองตัวกลีบให้ออกมาด้านข้าง ก็จะมีความพองนะคะ แล้วก็ไม่ได้แน่นมากเกินไปนะคะ จะมีลักษณะกลีบเป็นกลีบหลวมๆนะคะ เราจะนำกลีบนี้นะคะไปตกแต่งกรวยบายศรีฐานบายศรีหรือว่านำไปทำกระทงก็ได้นะคะ กลีบนี้จะมี ความสวยนะคะ แล้วก็ ลักษณะกลีบ เขาก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ เหมาะกับการไปตกแต่ง กระทงมากๆเลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กลีบผกามาศค่ะ